สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะไปด้วยฮะวันนี้ผมมากับออติสฮะแต่ว่าไม่ใช่รถผมนะฮะเป็นรถน้องผมนะฮะ ซึ่งน้องผมอยากจะฝากขายให้อยากจะรีวิวขายนะฮะแต่ว่า เขาก็อยากจะได้ราคานิดนึงนะ วันนี้นะฮะวันนี้ผมเอาคันนี้เลยครับคันนี้ออติสปี สองพันหนึ่ง นะฮะคันนี้เลยฮะคันนี้เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านฝากขายนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถของน้องสาวผมเองฮะคันนี้นะฮะแต่ว่าคันนี้ รถคือได้ body เดิมนะฮะแต่ว่ารถมีเก็บงานนิดหนึ่งนะฮะอ่ามาดูเดี๋ยวเรามาดู body นะฮะดู body รอบๆนะฮะว่ารถมีเก็บงานกี่ชิ้นฮะอ่าอย่างคันนี้นะฮะ อย่างคันนี้ กันชนหน้านะฮะกันชนหน้าจะมีริ้วรอยนิดหนึ่งฮะไฟนะครับไฟนะครับไฟจะเหลืองนิดหนึ่งนะครับ คันนี้อ่า ตัวนี้เป็นตัว E นะฮะ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้นะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะฮะแต่ว่า เจ้าของเขาได้ใส่อ่า ล้อกระยางมาใหม่นะครับเป็นล้อกระทะนะฮะตัวนี้นะฮะ อืมก็ใส่ล้อใส่ยางมาใหม่นะครับตัวนี้นะฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้ฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ลูกค้าที่เอาไปต้องเปลี่ยนกระจกนะฮะเพราะว่ากระจกอ่ะพอดีมีมอเตอร์ไซค์เฉียวนะฮะมันก็เลยหักนะฮะ แต่ว่าก็เอาลวด <laughs> เอาพอใช้ได้ก่อนนะฮะ ก็เลยตอนนี้ก็คืออยากจะขาย สีก็คือมีริ้วรอยตรงนี้นะฮะรอบล่างนะครับอ่า อ่าประตูหลังนี้คือมีซีดนิดหนึ่งนะครับ อ่า อ่ามาดูข้างหลังเลยฮะมาดูข้างหลังเลยข้างหลังมีตรงนี้นิดนิดหนึ่งนะฮะ อ่ามีตรงใต้ไฟท้ายฝั่งขวานะครับมีมีแลกเกอร์นะฮะมีซีดนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันจอดตากแดดนะฮะ มีกันชนหลังมีริ้วรอยหน่อยนะฮะเนี่ยกันชนหลังมีริ้วรอยนิดนึงนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้อีกทีนะว่ารถคันนี้เอ่ออยู่เท่าไหร่ครับ รถคันนี้มีตรงนี้ก็มีเก็บงานนะมีรอยรอยใบไม้นะครับเนี่ยตรงนี้รอยใบไม้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะนิดหนึ่งนะครับ อ่ามีสีมันลอกนะฮะภาษีอยู่ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมหกสี่นะครับอ่าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จริงๆแล้วเจ้าของเขายังไม่อยากขายแต่ว่าช่วงที่จังหวะต้องใช้เงินนะฮะ ตัวนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่ป่ะเดี๋ยวผมบอกราคาให้ก่อนนะฮะเผื่อว่าใครที่ดูรีวิวไม่ทันนะฮะเห็นเบอร์โทรนะฮะเห็นเบอร์โทรอยากจะอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับ อ่าดูรีวิวไม่จบก็คืออยากจะโทรมาเลยนะฮะตัวนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับเจ้าของเขาอยากขายหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นไปได้ไหมครับ ปี สองพันหนึ่งนะฮะได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ครับตัว E นะฮะว่าใครชอบนะฮะโทรมาเลยครับผมครับเป็นรถบ้านนะฮะราคาต่อรองได้นะฮะราคาต่อรองได้นะฮะเอามาดูตรงนี้นะฮะ มาดู body นี้เลยฮะ body เนี่ยได้ body เดิมนะเห็นไหมครับ ได้เดิมนะได้ body ตัวนี้เดิมนะอ่ะฝั่งนี้เลยฮะ อ่ารถคันนี้ก็ พูดถึงเนี่ยเป็นรถในตำนานนะฮะถ้าเกิดว่าใครสมัยก่อนนะถ้าเกิดว่าใครได้ได้ใช้ตัวนี้นะฮะถือว่า หล่อมากนะฮะนะ ตัวนี้ของเขานะฮะรุ่นนี้จะเป็นลายไม้นะฮะเห็นไหมฮะจะเป็นลายไม้พวกคอนโซลหน้าก็จะเป็นลายไม้นะครับอ่าดูข้างนี้ก่อนดูประตูฝั่งนี้ก่อน ประตูฝั่งนี้เดิมนะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะได้ประตูเดิมนะฮะ คือผมสำรวจเมื่อกี้แล้วฮะได้ body รถได้ body เดิมนะ อ่า นี่ฮะ เนี่ยเดิมนะฮะเห็นไหมเดิมนะครับเดิม เดิมได้ body เดิมนะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะอ่ามาดูประตูข้างหลังอ่ะผมดูเช็คให้นะถ้าเกิดว่าใครที่ว่าดูรถไม่เป็นนะครับ นี่ ได้ประตูเดิมนะครับ อ่าไปดูข้างหลังเลยครับดูข้างหลังเลย จริงๆฮะจริงๆผมก็อยากได้เองนะฮะแต่ว่าคือผมเข้าใจครับผมก็เป็นพ่อค้านะ แต่ก็ช่วยน้องขายดีกว่าฮะ อ่ะ นี่นะฮะ รถคันนี้สดมากเหมือนกันนะฮะสดสดจริงๆนะฮะอะไรป่ะที่สดนะฮะ เนี่ยฮะมาดูมาดูน็อตตรงนี้ฮะ น็อตไม่เคยขยับนะฮะไม่เคยเก็บสีนะฮะน็อตน็อตเดิมนะฮะไม่เคยหมุนไม่เคยขยับนะฮะ ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะอ่ะมาดูท้ายครับ นี่ท้ายก็เดิมนะฮะเห็นไหมครับรถได้เดิมนะ ได้เดิมนะฮะนี่ มาดูฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายก็ได้เดิมนะเห็นไหมครับได้เดิมนะ อ่า มาดูนี่ฮะดูยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่ครบนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะ ยางอะไหล่ครบนะฮะกุญแจเครื่องมือนะฮะแม่แรงครบนะฮะ นี่ กาวโรงงานฮะเดิมนะครับ คือรถยังไม่ได้ล้างนะฮะ ก็มีฝุ่นนิดนึง อ่ะไปดูฝั่งนี้ฮะไปดูประตูฝั่งนี้เลย ประตูฝั่งนี้นะครับอ่ะดูข้างหลังเลย นี่ ได้ body เดิมนะเห็นไหมครับ เดิมนะเดิมเดิม อ่ะคันนี้เดิมนะครับเดิมฝั่งนี้เดิมนะครับ มาดูประตูฝั่งนี้เลยฮะ เนี่ยจิกดูเลยครับเห็นไหมครับ อ่ะอันนี้ก็เดิมนะมีเม็ดอาร์ตอาร์ตก็อยู่ครบนะฮะอาร์ตอยู่ครบนะฮะ คือรถทุกคันนะครับรถทุกคันทุกรุ่นนะฮะเอ่อมันจะมี ความสดความสวยของรถอะถ้าเกิดว่าเราซื้อรถอะได้รถเดิมถือว่าโอเคนะ ถือว่าดีเลยฮะรถไม่เคยอุบัติเหตุเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อาร์ตเดิมนะฮะเห็นไหมครับ นี่เสาก็สวยอยู่ครับเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวไปดูประตูให้ คันนี้น้องฝากรีวิวนะครับน้องน้องเอ่อฝากรีวิวนะครับก็ อยากขายนะครับ อ่า พอรถมีอยู่มีอยู่สองคันก็เลยเอ่อตัดตัดไปคันหนึ่งนะครับใครที่กำลังหารถอยู่นะครับ ที่พร้อมที่จะเอาไปปั้นต่อนะฮะเอาไปดูแลต่อก็คือคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะนี่ ได้เดิมนะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะ เดิมไม่เดิมดูตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์ตอยู่ครบนี่ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยเอาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าฮะ ไปดูห้องเครื่องนิดนึง จริงๆรถคันนี้ก็หลายปีนะฮะรถคันนี้นะเพราะว่า ปี สองพันหนึ่ง นะฮะ แต่ไม่ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ฮะ หนึ่งจุดแปด อี นะตัวนี้นะ สมัยก่อนนะโหผมผมว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถในอดีตนะ รถยุค เก้าสิบ เลยนะฮะเนี่ยตัวนี้ฮะ เป็นออติสเอ่อ อ่า โอเคไหม อ่าโอเคนะฮะมาดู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 ซูมกัน รถคันนี้นะฮะฝากระโปรงนี้ขยับนะครับฝากระโปรงขยับนะ อ่าแต่ได้ความเดิมอยู่ฮะฝากระโปรงเดิมเพราะว่าขยับเคยเก็บสีมาก่อนฮะ มาดูคานครับคาน ซุ้มนะฮะแก้มเดิมนะฮะเห็นไหมครับ น็อตไม่ขยับนะฮะนี่มาดูคาน สติ๊กเกอร์อยู่ฮะคานเดิมนะฮะเนี่ยคานเดิมเอามาดูฝั่งนี้เลยฮะเนี่ยฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะซุ้มเดิมนะฮะ ซอกเดิมนะฮะอ่ะ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ของอ่าออติสตัวปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันห้า นะครับ มันไปขยับปี สองพันหก นะฮะ แต่ถ้าเกิดปี สองพันเจ็ดเนี่ยคือเปลี่ยนโฉมนะครับ ตัวนี้นะฮะคัสซีตัวนี้นะฮะคัสซีนะฮะตัวเลขตัวเลขตัวถังฮะ อันนี้ฮะคือเพจนะครับเพจจะบอกรายละเอียดครับ บอกรายละเอียดของรถนะฮะว่าเลขเครื่องตัวถังเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมครับ อ่า body คือสวยฮะไม่เคยตัดต่อนะฮะไม่เคยเชื่อมไม่เคยอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่เคยอุบัติเหตุนะคันนี้นะฮะถือว่าโอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่า แอดมินของแจหน่อย วันนี้ก็มากลางวันเลยฮะแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ฮะ เครื่องฮะเครื่องก็ถือว่ายังโอเคนะจะมีเสียงดังนิดนึงฮะ อาจจะเป็นที่สายพานนะครับสายพานก็คืออาจจะมีเสียงดังนิดนึง แต่ว่าเครื่องยังนิ่งอยู่นะฮะ อ่าน้ำมันเอ่อ อ่า น้ำมันก็จะมีเยิ้มๆตามปะเกียนนิดหนึ่งนะครับ ตามสภาพเลยฮะเพราะรถคันนี้มันหลายปีนะปีสองพันหนึ่งอ่ะ คุณลองคิดดูว่ากี่ปีฮะ อ่าซื้อรถคันนี้ไปนะฮะต้องทำใจนิดหนึ่งนะฮะรถมันหลายปีนะฮะรถมันหลายปีเราต้องไปดูแลมันนิดหนึ่งนะฮะต้องไปซ่อมบำรุงมันนิดหนึ่งนะฮะอ่าแต่ว่าเรื่องราคานะฮะเรื่องราคาผมผมบอกเลยนะฮะต่อรองได้ คือถ้าเกิดว่าใครพร้อมนะฮะถ้าเกิดว่าใครพร้อมนะฮะหรือว่าไปได้เท่าไหร่นะฮะ ทักทายกันมาฮะมาคุยกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูภายในครับมาดูภายในตัวนี้นะฮะ ภายในตัวนี้นะฮะเป็นเบาะหนังนะฮะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับแต่ว่าเบาะหนังเขาก็เป็นเบาะเดิมแท้นะฮะ ก็จะจะมีพวกแตกลายงานนิดหนึ่งนะครับอ่า มีแตกลายงานนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้นะฮะภายในตัวนี้ก็คือ จะเป็นลายไม้นะเห็นไหมครับ ตัวเดียวกับตัว Vios เลยฮะ อ่า เป็นลายไม้นะครับ ตัวนี้ถือว่าได้ body ใหญ่นะ อ่ามาดูข้างหลังครับ มาดูข้างหลังฮะ ข้างหลังเบาะก็คือยังโอเคอยู่ฮะ ยังพร้อมใช้อยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ สภาพถือว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะ เห็นไหมฮะรถคันนี้คือคือยังใช้อยู่นะฮะ ใช้อยู่ทุกวัน สังเกตตรงไหนป่ะ ผมสังเกตตรงนี้เลย ผมเอามารีวิว อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู อ่า ตรงนี้นะฮะ ภายในค่อนข้างจะกว้างนะฮะตัวนี้ ภายในค่อนข้างจะกว้างนะฮะตัวนี้นะฮะ นี่ผมสังเกตอะไรป่ะ <laughs> สังเกตของใช้เขานะฮะ มีน้ำมันนะฮะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ของเล่นนะฮะ จะเป็นของลูกนะฮะ นี่คือเขาใช้อยู่ประจำนะฮะ เอ่อ เพดานนะ เพดานก็ถือว่ายังมีมีรอยเลอะๆนิดนิดหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าก็เอาไปซักได้ครับเอาไปฟอกได้นะครับ ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปลองดูเช็คเกียร์ดีกว่า เช็คระบบเกียร์นิดนึง แล้วก็ผมพาไปลองขับนะฮะว่าช่วงล่างนะโอเคไหมฮะ อ่า เมื่อกี้ผมลืมบอกอะไรป่ะ ผมลืมบอกไมล์นะฮะ อ่า ไมล์ตัวนี้นะฮะ ไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่านิดนึงนะฮะ วิ่งเยอะนิดนึง อ่า นี่ฮะ คอนโซลก็ถือว่ายังโอเคนะ ถือว่ายังไม่ช้ำเท่าไหร่ แต่ว่ามีจะมีกิ๊บตรงเนี้ย อ่า คือมันหลุดไปนะฮะ อ่า ก็ถือว่าใช้ใช้งานคุ้มอยู่นะฮะ หัวเกียร์ก็มีรอยนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเช็คเกียร์ให้นะฮะ อันนี้ผมไปที่ตัว R นะครับผมครับ ไปที่ตัว R นะ ตัว R ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ปกตินะฮะ เนี่ย ผมไปตัว D นะฮะ ถือว่าปกตินะ ถือว่าไม่มีกระตุกนะฮะ ถือว่าโอเค เกียร์ เกียร์ก็ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ย ผมเช็คตรงพวงมาลัยนะฮะ ถ้าเกิดบิดพวงมาลัยแบบนี้นะฮะ ผมถือว่าช่วงล่างถือว่า rack พวงมาลัยยังยังไม่ดังนะ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แต่ถ้าให้ดีเดี๋ยวผมไปลองขับนิดนิดนึงดีกว่า เช็คเกียร์ว่าแรงอัดแรงอัดของรถมันโอเคไหม โอเคครับผมครับ เดี๋ยวผมพาไปลองดูช่วงล่างนะฮะ ดูช่วงล่างนิดหนึ่งว่าช่วงล่างต้องมีเก็บอะไรบ้างครับผมครับ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนอื่นทุกครั้งนะฮะ เวลาขับรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะ ห้ามลืมเด็ดขาดครับ ครับผมครับ เพราะว่า save ตัวเองไว้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเช็คระบบแอร์ให้ก่อนนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าผมหมุนดูตรงพวงมาลัยตรงนี้ฮะ ถือว่า rack rack พวงมาลัยถือว่าไม่มีไม่มีดังนะฮะ ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าไม่มีดังนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาเช็คแอร์ให้ แอร์ตัวนี้นะฮะ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะฮะ ถือว่าเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ อืม ระบบเครื่องเสียงนะครับ อ่าระบบระบบระบบเครื่องเสียงดังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองลองดูนิดหนึ่งลองดูช่วงล่างหน่อยครับว่าช่วงล่างต้องเก็บ งานกี่ชิ้นนะฮะมีเก็บอะไรบ้างครับ อ่าช่วงล่างนะครับ แรงอัตราเร่งของรถคันนี้นะฮะถือว่าโอเคปกตินะ ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ตัวนี้นะฮะถ้าเป็นออติสตัวนี้นะฮะปี สองพันหนึ่ง ตัวนี้นะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะฮะตัวนี้คือ เขาจะมีแอร์แบ็กให้สองตัวนะฮะมีตรงพวงมาลัยกับคอนโซลตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าออปชั่นเขาก็ถือว่าเป็นได้เครื่องใหญ่นะตัวนี้นะ ค่อนข้างจะขับนิ่มสบายแล้วก็แรงด้วยนะฮะ ถ้าใครกำลังหาอยู่นะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับราคาเบาๆนะฮะราคาต่อรองได้ด้วยฮะ ระบบช่วงล่างนะครับ อ่าถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยไฟเลี้ยว ซ้ายขวาปกตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนถือว่าโอเคนะฮะปกตินะฮะ อ่าระบบฉีดน้ำถือว่าปกตินะฮะอ่าอาจจะต้องมีเก็บงานสีเพิ่มนะฮะ อ่าเก็บภายในนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคันนี้อย่าลืมทักมานะครับเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะชอบจริงๆนะฮะพร้อมจบหารถใช้จริงๆนะฮะตัวนี้นะครับ ราคาต่อรองได้นะฮะเพราะว่ารถฝากขายครับ อ่า ถ้าเกิดว่าราคาโอเคนะฮะต่อมาคือจบได้เลยครับสนใจก็คือเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะอ่าโอเคครับผมครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ